ใบรับรองเงินเดือนครับอันใบอันย้อนหลังเงินเดือนครับ
จ้า
ออกง่ายๆครับ
จ้า
ได้ฟรีดาวน์ต่างหากครับ
สวัสดีค่ะเจ๊อุ่มเสรีไทยรถสวยแต่รถขวัญใจมหาชนค่ะวันนี้พอกันดีอีกแล้วค่ะนอกสถานที่นะคะ วันนี้เรามาส่งรถถึงที่บ้านเลยนะคะ ส่งรถนะคะ สุดหล่อของเรานะคะวีโก้แชมป์นะคะเป็นแชมป์ตลอดกาลนะคะให้พี่สำนะคะเขาสิมาถามความรู้สึกของพี่สำนะคะ ว่าวันนี้ได้รับวีโก้แชมป์สุดหล่อของเราและยังได้โปรทั้งค่าน้ำมันสามพันและก็ทั้งเอ่อค่างวดนะคะเอ่อคนละครึ่งสองงวดแรกนะคะสิมาถามความรู้สึกของพี่สำเพิ่นรู้สึกจังไดแน่เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะพี่สำค่ะ
ครับ
เป็นจังไดแน่คะความรู้สึกของเราจำมื้อนี้
ดีใจครับไม่ใช่รถอันที่เพิ่นเอารถมาส่งทางบุรีรัมย์
จ้า จ้า
เพิ่นก็ออกง่ายง่ายเนาะครับ
จ้า
มันมีโปรมีแถมอีกทั้งหลายอย่างครับ
จ้าอันเราฮู้จักร้านเสรีไทยได้จังไดจ้า
เบิ่งใน Google ครับ Facebook
Google เพจ Facebook เนาะค่ะ
โอ้แม่นครับเบิ่งใน Google เบิ่งใน Facebook ครับ
ค่ะ อันติดตามมาโดนแล้วบ่จ้า
ก็ติดตามเรื่อยๆอยู่ครับ
จ้าแล้วใช้อาชีพใดคะในการออกรถครั้งนี้จ้า
ก็เป็นพนักงานบริษัทโรงน้ำแข็งท่านนี้ครับ
ออกยากบ่พนักงานบริษัท
บ่เนี่ยครับเพิ่นก็เอาแต่เอกสารพวก ใบรับรองเงินเดือนครับอันใบอันย้อนหลังเงินเดือนครับ
จ้า
ออกง่ายๆครับ
จ้า
ได้ฟรีดาวน์ต่างหากครับ
<laughs> พี่ดาวเนาะเนาะได้พี่ดาวแล้วก็ได้ค่างวด
อ่า แม่นครับงวดอีกสองงวดอีกต่างหากครับ
คนละครึ่งเนาะค่ะเนาะค่าน้ำมันอีก
ค่าน้ำมันอีกครับ
จ้า <laughs> จ้าแต่ได้พี่สามได้รถไปแล้วขอให้ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมากไม่ว่าเฮ็ดหยังขอให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุขตลอดปีตลอดไปเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ขอบพระคุณค่ะ